กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ เข้าสู่ช่องนิกกี้ Family channel อีกเช่นเคยครับมื้อนี้ครับผมมาเอ่อส่งยางนะครับมื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆครับ มาเบิ่งเอ่อรถ ISUZU GIGA นะครับ FXZ นะครับ สามหกศูนย์ นะครับนี่ครับตัวนี้ครับสีน้ำเงินครับสวยครับตัวนี้ มาเบิ่งว่าเอ่อเขาอ่าต่อกระบะแนวใดนะครับนี่ครับเบิ่งถังใส่น้ำยางครับ ของอูช่อโชคเจริญทรัพย์นะครับตัวนี้ครับมันจะเป็นถังถังอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ แต่ว่าต่อท่อออกมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ อันนี้จะเป็นรางท้ายนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ จะมีรางท้ายแล้วก็ใส่ไอ้ตัวไอ้เป็นท่อนะครับ ลงถังนะครับ ถังนี่สิอยู่ฝั่งทางอ่าคนขับนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวลูกอะสิมีถังอยู่ตรงนี้นะครับเฮ็ดถังใส่นะครับ นี่ครับพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ จะเป็นรางท้ายคือกันครับ แต่ละอู่นี่สิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ บางอู่จะเป็นเฮ็ดเป็นรางในนะครับ อันนี้จะเป็นรางนอกเขาเอิ้นรางนอกครับรางนอกท้ายนี่ครับ
งามบ่งามไหมเนาะ
งามครับพ่อครับ <laughs> เบิ่งพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่ง
เรียนเรียนกี่อย่างไร
รายละเอียดนะครับ อ่านี่แล่นขี้ยางครับ
กี่ไร่
ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นถังถังขังนะครับ นี่ครับถังใส่น้ำยางนะครับ จะอ่าเฮ็ดท่อออกฝั่งด้านด้านทางเมื่อกี้นะครับ ที่ผมมานะครับ อันนี้จะเป็นคอกเกษตร นี่ครับ แม่ลูกนะครับ อันนี้แปลงนาเป็นหนาGIGAแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้แต่งแต่งจากอู่เอ่อช่อโชคเจริญทรัพย์นะครับ ตัวนี้ สวยๆครับ ตัวนี้อีกเป็นอีกอู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นอีกอู่หนึ่งนะครับ เป็นโตสิบสองล้อครับ ตัวนี้จะเป็น เอฟ วาย เอช ครับสามหกศูนย์ครับ ตัวนี้จะเป็นสิบสองล้อคือกันนะครับก็เฮ็ดคล้ายๆกันครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นคอกมิเนียมนะครับ อันนี้ถังน้ำมันเลด ตัวนี้จะ เอ่อ มาต่อเอาเองนะครับ นี่บ่ได้ต่อจากอู่นะครับ ต่อเป็นราง รางมันเลยบ่ได้ชิดนะครับ นี่นะ รางตัวนี้ครับ นี่ ถ้าต่อจากอู่มันจะเนียบกว่านะครับ ถ้าอันนี้ก็สีม่อมๆเนี่ยครับ เพราะว่าถูกน้ำยางครับ ไฟท้ายไฟหยังครับ จะบ่คือจั่งตัวนี้ครับ ตัวนี้จะต่อมาจากไอ้อู่นะครับ นี่ครับ งานมันจะเนียนกว่ากันนะครับ ชิดกว่ากัน อันนี้ก็รางท้ายคือกันครับ นี่ครับ อันนี้ก็คอกมีเนียมเกษตรนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ใส่ เอ่อ ถัง ถังน้ำยางนะครับ นี่ครับ ถังอันใส่น้ำยาง ตัวนี้ นี่ครับ พาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งบรรยากาศครับ อันหม้องจุดเทิร์นน้ำนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นของอู่ เอ่อ สามมิตรนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นกระบะสามมิตรนะครับ ใส่คล้ายๆกันครับ อันนี้ก็เป็นรางท้ายคือกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็สิส คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นถังใส่น้ำยางคือกันครับ ฝั่งคนขับ ยังแบบสไตล์ นี่ครับ อันนี้ก็พาพี่ๆน้องๆมาไอ้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆครับ ไอ้ อยู่หม้องจุดเทิร์นน้ำมันลานยางนะครับ นี่ครับ ผมก็จอดรออันท่าขึ้นตาชั่งนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ